สวัสดีครับเพื่อนครับยังอยู่ในโหมดของเหรียญ10 บาท2สีนะ10 บาท2สีเหรียญนี้ก็สวยเพื่อนเห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญสมเด็จย่า นะครับสวยมาก สวยมากการออกแบบที่แบบว่า เพื่อนเข้าใจไหมออกแบบได้ดีอ่ะออกแบบได้สวยงามคมชัดลึกพิมพ์เพิ่มโอ้ยสวยมากนี่คือการเก็บนะคนที่เป็นนักสะสมเก็บเหรียญกษาปณ์พวกนี้ก็จะเฮ้ย แม่มันน่าตื่นเต้นมันน่าภูมิใจนะกับสิ่งที่เรามีอ่ะ นะครับ เพื่อนๆครับคลิปที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของเนี่ยยังอยู่ในหมวดของการนะสถาบันครอบครัวกันอยู่ สถาบันครอบครัวกันอยู่ในเรื่องของการสั่งสอนในเรื่องของ การ อบรมหรือการให้ลูก นะสอนลูกเลี้ยงลูกยังไงต่อมาอีกอันหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็คือพ่อแม่ประเภทนะ ประเภทที่แบบว่า นะ ขาดการเอาใจใส่ ลูก นะ ขาดความเอาใจใส่ลูกเพราะว่าหนึ่งอ่ะผมเข้าใจแล้วว่าในสภาพ เศรษฐกิจในสภาพนะสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย พ่อแม่อาจจะมีเวลาน้อยอ่ะ ไม่ได้อบรม สั่งสอนลูกอย่างใกล้ชิดอันนี้ก็พลาดนะ นี่ก็พลาดเพราะบางทีเนี่ยด้วยความเข้าใจของพ่อของแม่เวลาตื่นไปทำงานยะเช้ากลับมาเย็นก็ นะ เห็นลูกก็ลูกเราคงเป็นคนดีอ่ะไม่โน่นไม่นี่ไม่ทำโน่นทำนี่ นะ ก็เห็นมันอยู่กับบ้านไม่เห็นมันไปไหนหรือมันไปก็ไปกับเพื่อนมันอย่างโน้นอย่างนี้แต่ เพื่อนเพื่อนนะครับที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นปู่เป็นย่าเป็นยายเนี่ย สิ่งหนึ่งพ่อแม่ควรที่จะต้องดูลูกนะครับแต่ละวัยแต่ละวัยเนี่ยมันไม่เหมือนกัน วัยเด็กก็อีกแบบหนึ่งวัยผู้ใหญ่วัยรุ่นเป็นวัยผู้ใหญ่ก็ว่าไปอีกแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ย เป็นวัยที่น่าเป็นห่วงมากเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต นะ พ่อแม่ประเภทอีกประเภทหนึ่งก็คือว่า เข้าใจตลอดเวลาว่าลูกเป็นคนดีเข้าใจตลอดทุกครั้งว่าลูกตัวเองเป็นคนที่แบบว่าไม่น่าจะมีปัญหา เชื่อ เพราะอะไร เพราะเราขาดการ ใส่ใจไงเราไม่เคยสังเกตพฤติกรรมของลูก นะ เราเชื่อสนิททุกครั้งว่าลูกเราเป็นคนดี อีกอย่างเนี่ย ข้อหนึ่งที่เป็นข้อเสียก็คือการตามใจไง การตามใจลูก การตามใจโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะ บางเรื่องเนี่ยเราควรจะขัดใจเขา บางเรื่องเราควรที่จะไม่ตามใจเขา แต่เราก็ปล่อย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป แต่พอวันหนึ่งวันใดเนี่ยนะครับ เขากระทำในการที่ว่า มันผิดอ่ะ ไปตีกัน ไปทะเลาะกัน หรือไปลักขโมย หรือไปทำอะไรก็แล้ว แต่ที่มันเสี่ยงต่อคุก เสี่ยงต่อตาราง ทำผิดกฎหมายไปกับเพื่อนบ้าง ไปหรือว่าลงมือเองบ้างเนี่ย เจอเยอะนะ แล้วเวลาออกข่าวมาเวลานักข่าวไปสัมภาษณ์พ่อแม่ก็จะบอกลูกฉันเป็นคนดี ลูกฉันเป็นคนดี โดยที่ไม่มาย้อนดูตัวเองเลยว่าคำว่าลูกตัวเองเป็นคนดีอ่ะมันดียังไง ถ้าดีแล้วไปทำร้ายคนอื่นเขาด้วยอะไร หรือจะไปขโมยของเขาด้วยเหตุอะไร หรือจะไปฆ่าคนอื่นเขาด้วยเหตุอะไร ต้องย้อนกลับมาฟังมาดูตัวเองด้วย นะครับเชื่ออยู่อย่างนั้นแหละว่าลูกตัวเองเป็นคนดีเป็นคนดี ถ้าดีแล้วลูกจะไปทำร้ายคนอื่นเขามา ถ้าดีแล้วลูกจะไปติดยาเสพติดไหม ถ้าดีแล้วลูกจะไม่ไปกินเหล้า เมาทะเลาะวิวาทคนอื่นหรือไปฆ่าคนอื่นเขาไหมล่ะ ถ้าเป็นคนดี ฉะนั้นนะครับ พ่อแม่ก็ต้องยอมรับ นะ ว่าเราขาดการอบรม เราขาดการสั่งสอนลูก เราขาดการดูแลลูกที่ดีอ่ะเราก็อ้างแต่ว่าเราไม่มีเวลา เราอ้างแต่ว่าเรา นะ หาเงิน หารายได้ แต่จริงๆแล้วนะครับ ทุกอย่างเรามีเวลา ขอให้เราใส่ใจเขานิดนึง ลูกเนี่ยมันก็ต้องการ นะ การอบรม การสั่งสอนจากพ่อแม่ค่อยๆสอน ค่อยๆ ลูกบางคนเห็นไหม เขาก็ยังสอนได้ดี เขาจะลำบากรายได้น้อยนะ มันก็ไม่เกี่ยวเลย มันอยู่ที่สังคม มันอยู่ที่ครอบครัวเราอะ เราจะสอนลูกให้เขายังไงดี เราจะเริ่มต้นการอบรมเขาแบบไหน ถูกไหม สถาบันครอบครัวสมมติว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นไง ถ้าเมื่อไหร่พ่อแม่ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้เขา หรือปู่ย่าตายาย หรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่มันไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้เขา เขาอาจจะเห็นไหมหลงไปในสิ่งที่มันผิดทุกเรื่องได้หมดแหละ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเหรียญกันก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้า นะ เพื่อนๆดูดิ การออกแบบนะ สวยมากเนี่ย ดูความคมชัด ดูความที่แบบว่าแกะพิมพ์อะ ผมชอบมากเลยนะ เห็นไหมครับ สวย เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญสมเด็จย่า อีกวาระหนึ่งนะ เห็นไหม อันนี้100ปี นี่100ปีนะ ที่เราเคยเห็นกันในเหรียญ10 บาทที่ระลึก10 บาท2 สี10 บาท2 บาทอะไรพวกนี้จะเป็นเหรียญ80 ปี90 ปีนี่คือ100 ปีนะครับ100 ปีคือพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว นะแต่เขาก็ทำในวาระพอ100ก็ ทำเหรียญที่ระลึกออกมาสักชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะสวยเห็นไหมครับเนี่ยสวยมาก เพื่อนดูแค่พิมพ์เพื่อนดูแค่แบบโอ้โหเห็นอย่างนี้ก็ นะครับหายากผมต้องบอกว่ามันไม่ได้มีให้ใครให้ออกมาให้เห็นให้ครบหรอกครับ ถ้าไม่มาติดตามช่องผมนะอย่าลืมติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์กันไปโอเคครับคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ